ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับบลูทูธ MZ-P47 หรือว่าหูฟังบลูทูธแบบ P47 หูปกตินะครับ วิธีการเชื่อมต่อบน Android นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้เข้าที่โทรศัพท์นะครับ ให้เข้าที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธรอไว้เลยนะครับ นี่ครับ เปิดบลูทูธรอไว้เลยนะครับ มาแกะกล่องดูกันนะครับ มาดูสินค้ากันก่อนนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวหูฟังนะครับ มีตัวหูฟังนะครับ แล้วก็สายชาร์จที่แถมไปให้1เส้นนะครับ นี่ครับ ที่การเปิดใช้งานนะครับ นี่ครับ ให้มาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ให้ทำการนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ครับ ค้างไว้นะครับ มันจะบอกว่า power on นะครับ แล้วก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มกดค้างไว้นะครับ เพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ กดปุ่มลบตัวนี้ค้างไว้เพื่อลดเสียงนะครับ กดตรงกลางนะครับ เอาไว้หยุดการเล่นวิดีโอหรือว่าหยุดการเล่นเพลงนะครับ ปุ่มตัว M คือเปลี่ยนโหมดนะครับ แต่ว่าไม่สำคัญมากเพราะเราใช้เชื่อมบลูทูธนะครับ ถ้าเกิดกดตัว M ค้างไว้นะครับ ก็คือการปิดไฟนะครับ M ค้างไว้นะครับ จะปิดไฟนะครับ นี่ครับ กด M ค้างไว้ก็จะปิดไฟ M ค้างไว้ก็เปิดไฟนะครับ ทีนี้ครับมาดูที่โทรศัพท์นะครับ กดค้นหานะครับ เนี่ยครับจะขึ้นว่า MZ นะครับตัวนี้นะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับสามารถบางรุ่นกดเพิ่มเสียงนะครับ มันก็จะขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นที่ เพิ่มเสียงลดเสียงที่หูฟังนะครับ นี่ครับก็คือว่าการใช้งานก็เรียบร้อยแล้วครับ วิธีปิดก็นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วไฟมันก็จะดับนะครับ นี่ครับมันจะบอกว่า power off นะครับ แล้วก็ดับเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้นะครับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จง่ายๆครับ ก็สายนะครับ เป็นแบบ micro USB นะครับ นี่นะครับ เป็น micro USB นะครับ แบบนี้ สามารถใช้ได้ทุกสายเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเสียบ เวลาชาร์จนะครับ จะขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ชาร์จมันจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าชาร์จเต็มจะขึ้นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็ชาร์จเต็มสีน้ำเงินปุ๊บเราก็ถอดออกได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปหูฟัง MZ-P47 วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็แนะนำวิธีการกดปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็วิธีปิดไฟนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ